กค้าไปได้ทุกที่อยู่แล้วครับ ที่ใจเราต้องการนะฮะขอให้มีถนนตัดผ่านแค่นั้นเอง เครดิตดี ฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถ แปดสิบสี่ งวดมันอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย ปลายปลายแค่นั้นเอง สวัสดีครับ กลับมาพบกับอั๋นปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อันมีตัวรถ EcoCar ผ่อนสบายๆครับ มาแนะนำแล้วก็รีวิวให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกัน ถ้าเกิดใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรก รบกวนฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ เรามาเริ่มดูตัวรถกันเลยดีกว่าครับ สำหรับคลิปนี้นะครับอันพาเจ้า NISSAN MARCH หนึ่งจุดสอง ตัว S นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะฮะ หรือ EcoCar Hatchback ห้า ประตูอีกรุ่นหนึ่งนะครับ March เนี่ยเราก็จะเห็นกันทั่วไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ทั้งตัว change ทั้งตัวก่อน change นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยจริงๆเลยบอกนะฮะว่าถ้าเกิดมุมมองที่เราดูรถพวกนี้มาเนี่ยนะครับ รถพวกนี้เนี่ยมันใช้งานได้หลากหลายนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ หรือว่าเป็นออกรถคันแรก หรือว่าต้องการหารถที่ประหยัดพลังงานอะไรพวกนี้เนี่ยแนะนำเลยฮะ NISSAN MARCH ตรงนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัว body ที่มันเล็กกระทัดรัดขับขี่ได้ง่าย ปราดเปรียวนะฮะในเวลาที่รถติดนะครับ ในตัวเมืองนอกตัวเมืองอะไรอย่างนี้ อันนี้ถือว่ายกนิ้วให้นะครับ รถเป็นสีดำเดิมโรงงานนะครับ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำแต่ต่อผิดกฎหมาย อันนี้ไม่มีแน่นอนครับ เรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพนะฮะ ไฟหน้าก็จะเป็นตัวหลอดไส้ธรรมดานะครับ แล้วก็ตัวกระจังหน้านะฮะ มันก็จะเป็นตัวเส้นตัว V นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับตัว V Motion นะครับ แล้วก็โลโก้นิสสันก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันสักนิดนึงครับ สำหรับตัวเครื่อง หนึ่งจุดสอง ลิตรเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นตัว สาม สูบเรียงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องของตัว NISSAN MARCH นะฮะ ที่เขาใส่มาให้นะครับ เครื่องเดิมนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะฮะ ถ้าเกิดเรียกกันจริงๆเนี่ย อันจำไม่ผิดนะครับ จะเป็นตัว เอช อาร์ สิบสอง อ่า นะครับ สายพันธุ์ EcoCar นะฮะ สวยๆ เดิมๆ นะครับ นี่คือสภาพรถแห้งๆเลยนะฮะ ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเครดิตดี ฟรีดาวน์ได้ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นรถเก๋งอีกรุ่นหนึ่งที่อันอยากจะแนะนำดูแล้วว่า เฮ้ย ผ่อน สี่พัน นะครับ ผ่อน ห้าพัน ถ้าเกิดใครที่กำลังหาตัวเลทผ่อนอยู่ประมาณนี้ แนะนำเป็น NISSAN MARCH จบแน่นอนนะครับ คราวนี้เรามาดูด้านข้างกันต่อครับ สำหรับในส่วนของด้านข้างเนี่ย เราไม่ให้ใส่เป็นตัวล้อกระทะนะฮะ เพราะว่ารถพวกนี้เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น March นะครับ แอทราด มิราจ พวกแบบซูซูกิอะไรแบบนี้เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นตัวล้อกระทะออกมาให้จากโรงงานกระทะฝาแปะนะครับ ถ้าเกิดเราพูดกันแบบง่ายๆเลยนะครับ แต่อันนี้เนี่ยคืออันเปลี่ยนใส่เป็นตัวล้อแม็กแต่งให้นะฮะ ก็จะเป็นตัว อาร์ พี เอฟ วัน ขอบ สิบห้า นะครับ รัดด้วยยางปี สอง พันยี่สิบ เบิกใหม่ให้นะฮะนี่หล่อๆกันไปนะครับแล้วก็ส่วนตัวไฟเลี้ยวนะฮะก็อยู่ตรงแก้มข้างนะครับสีด้านข้างเดิมสวยเสมอกันจรดทั่วทั้งคันนะครับอันนี้รับประกันเลยนะฮะรถไม่เคยชนหนักแน่นอนนะครับใครได้ไปเนี่ยรับรองเลยว่าคุ้มแล้วก็ในเรื่องของตัวสภาพด้วยแล้วก็ในเรื่องของตัวปีรถด้วยรถมันเป็นปีใหม่นะครับแต่อีกอย่างหนึ่งที่อ่านลืมบอกไปก็คือคันนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวเกียร์กระปุก นะครับเป็นตัวเกียร์กระปุกหรือเป็นเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับแล้วก็ในส่วนตัวด้านท้ายนะฮะก็จะเป็นสไตล์แฮชแบ็กห้าประตูนะครับมีตัวสปอยเลอร์นะฮะไฟเบรกหน่วยสามแล้วก็ตัวโคมไฟท้ายนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับแต่ว่าตัวเปิดฝาท้ายตรงนี้เนี่ยยังเป็นแบบ manual อยู่นะครับก็คือจะเป็นตัวกุญแจไขอยู่นะครับส่วนของตัวด้านท้ายตรงนี้นะฮะก็จะมีตัวที่เก็บคงเก็บของนะครับแล้วก็เบาะตอนสองเนี่ยพับเก็บได้แต่ว่ามันจะเป็นตัวระนาบเดียวกันเลยนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลังสองจุดนะฮะนี่คือในส่วนของตัวสภาพด้านหลังนะครับสีเดิมสวยเนียนใหม่สะอาดนะครับตรงนี้รับประกันเลยว่าได้รถสวยกลับบ้านแน่นอนนะครับแล้วก็เครดิตดีฟรีดาวน์ด้วยไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับอันนี้เราดูรอบคันกันแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราเข้าดูภายในกันต่อครับ สำหรับในส่วนของตัวภายในนะครับตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า NISSAN MARCH ตัว S เนี่ยเป็นตัวรถเริ่มต้นนะครับคอนโซลหน้ามีแอร์แบ็กมาให้นะฮะอันนี้คือยังมีมาให้อยู่นะครับแล้วก็ส่วนของตัวแอร์เนี่ยก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกนะฮะ จริงๆเนี่ยตัวเครื่องเล่นอันนี้ไม่มีนะครับอันนี้ก็ต้องเรียนชี้แจงให้กับลูกค้าทราบนะครับเพราะว่าถ้าเกิด หนึ่งจุดสอง ตัว S เนี่ยรถที่มันมาเดิมๆเนี่ยอันไม่เข้าใจในส่วนของแนวคิดในการผลิตหรือว่าที่เพิ่มในส่วนตัวรุ่นย่อยตัวรุ่นนี้มานะฮะแต่ถ้าเกิดเราดูโดยรวมแล้วว่าตัวรถมันมีน้ำหนักเบาถูกต้องไหมครับแล้วตัดในเรื่องของตัวออปชั่นออปชั่นอะไรพวกนี้ออกไปมันจะกลายเป็นว่าเป็นรถ lightweight หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้แต่ถ้าเกิดดูแล้วว่าทุกๆอย่างเนี่ยโดยรวมนะฮะเราไม่จำเป็นต้องใช้ในส่วนของตัวเครื่องเล่นเราอยากมีรถใช้งานสักคันหนึ่งกันแดดกันฝนใช้ไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่พาครอบครัวไปนู่นไปนี่พาแฟนไปนู่นไปนี่อะไรแบบนี้นะครับอันก็จะแนะนำเป็นคันนี้แหละนะครับเพราะว่ามันผ่อนสบายด้วยแล้วก็ในเรื่องของตัวสภาพรถมันเป็นรถปีใหม่ด้วยอันนี้คือให้เห็นกันแบบสดๆเรียวๆเลยนะฮะแล้วก็ตัวเกียร์ครับจะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบห้า speed นะนะครับใครที่เคยใช้รถเก๋งเป็นตัวเกียร์ธรรมดานี้ก็น่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะฮะขับถามว่าสนุกไหมสนุกนะครับเกียร์ธรรมดาเนี่ย feeling ในการขับขี่เนี่ยคือมันก็จะรู้กันดีอยู่แล้วนะฮะการ change เกียร์การเล่นเกียร์เข้าเกียร์อะไรต่างๆแบบนี้นะครับบางคนอาจจะไม่ชอบออโต้มีนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยออกรถออโต้ไปแต่ว่าไปวางเครื่องที่เป็นตัวเกียร์ธรรมดาใหม่ก็มี นะครับแล้วก็ส่วนของตัวกุญแจนะครับจะเป็นตัวดอกแบบธรรมดานะครับแล้วก็จะมีสำรองไว้ให้นะฮะก็จะเป็นตัวกุญแจดอกแบบธรรมดาสองดอกนะครับแล้วก็กระจกเนี่ยจะเป็นแบบปรับมือหมุนมองข้างก็มือหมุนนะฮะแมนนวลล้วนๆเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะฮะตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับแต่ว่าตัวเบาะชุดบนเนี่ยมันจะเป็นตัวชิ้นเดียวกันเลยนะฮะยาวถึงตัวพนักพิงศีรษะตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับแต่อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ต้องขอชื่นชมแล้วก็ต้องบอกให้คุณลูกค้าดูแบบนี้ด้วยก็คือในเรื่องตัวความกว้าง นะครับสมมุติอย่างเช่นอันแบบนี้เนี่ยอันคนตัวใหญ่เนี่ยอันมานั่งรีวิวแบบนี้เนี่ย นะฮะเพราะนั้นเนี่ยในเรื่องของสรีระของคนขับหรือว่าคนนั่งข้างคนขับไม่ได้มีผลกระทบอะไรต่อรถที่ body เล็กหรือว่ากระทัดรัดแบบนี้นะครับอันนี้พาคุณลูกค้าไปได้ทุกที่อยู่แล้วครับที่ใจเราต้องการนะฮะขอให้มีถนนตัดผ่านแค่นั้นเองนะครับนี่คือในส่วนของตัวด้านในนะฮะอีกอย่างหนึ่งอันนี้ลืมไปเลยนะครับคันนี้เนี่ยเลขไมล์จะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน โลนะฮะรถปี สิบแปด สามหมื่นสี่พัน โลนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับคันนี้กันดีกว่าไปครับสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวราคาสำหรับคันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท อันย้ำนะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะก็จะผ่อนตกอยู่เดือนละ ห้าพัน ต้นๆเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดเป็นแปดสิบสี่งวดมันอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย ปลายๆแค่นั้นเองนี่แหละครับตรงนี้คุณลูกค้าสามารถเลือกได้ทั้งเจ็ดสองงวดแล้วก็แปดสี่งวดนะครับแต่ถ้าเกิดจัดไฟแนนซ์เครดิตดีอันนี้ฟรีดาวน์ได้อยู่แล้วนะฮะ NISSAN MARCH หนึ่งจุดสอง ตัว S นะครับรถปี สิบแปด เกียร์ธรรมดาคันนี้ถ้าเกิดใครดูแล้วถูกใจหรือว่าใครดูแล้วชอบรีบติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ นะฮะ add ไลน์มาสอบถามกันก่อนได้ทำอาชีพอะไรรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ถ้าเกิดแบบนี้เนี่ยคุณลูกค้าบอกว่ารายได้ เก้าพัน ยังออกได้เลยรายได้หมื่นหนึ่งยังออกได้เลยผ่อนสบายๆกับรถปีใหม่แบบนี้คุ้มอยู่แล้วครับแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้อ่านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้ากันอีกทีนึงใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยถ้าเกิดสนใจจริงๆหรือว่ามีแผนอยากจะออกจริงๆเครื่องเล่นไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ